โอเคค่ะ
บ่แต่งดอกบ่อยากแต่ง แต่งแต่นี่ก็บ่แล้ว นะแต่งหน้าแต่งตาก่อนนะจ๊ะ อันนี้มันที่จบหน้าเทอมครับ วันนี้นะครับ ปลาดุกตีนอีกแล้ว เอ้าผู้ใดบอกไม่ให้ถ่ายรูป
คนสวยเนาะ
นี่ไง เป็ดแป๊บ
เงยหน้าขึ้นดูสิ จ้า เลิศมาก พอแล้ว พอแล้วลูกน่ากลัวแล้ว